นะครับก็ทำให้ผลกระทบมีต่อสายการบินอย่างเช่นแอร์เอเชียและนกแอร์จากสนามบินดอนเมืองไม่สามารถลงจอดที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชได้ตามปกติโดยเฉพาะสายการบินนกแอร์ที่ออกจากสนามบินดอนเมืองเจอภาวะฝนตกหนักต้องบินวนหลายรอบก่อนจะตัดสินใจนำเครื่องลงจอดที่สนามบินสุราษฎร์ธานีแต่ก็ได้นำผู้โดยสารมาจอดที่สนามบินนครศรีธรรมราชโดยล่าช้าไป2ชั่วโมงส่วนสายการบินแอร์เอเชียนักบินต้องนำเครื่องไปจอดที่สนามบินหาดใหญ่เพื่อความปลอดภัยก่อนจะนำผู้โดยสารเดินทางมาที่นครศรีธรรมราชได้อีกครั้งนะครับแต่ว่าก็ล่าช้ากว่ากำหนด น่าจะไม่น้อยกว่า5ชั่วโมงครับ ที่นราธิวาสประกาศพื้นที่6อำเภอก็คือสุไหงโกลกระแงะจะแนะแว้งรือเสาะและเจาะไอร้องเป็นเขตภัยพิบัติหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันนานกว่า5วันแล้วครับทำให้มีพื้นที่น้ำท่วมสูง ระดับน้ำตั้งแต่1เมตรจนถึง1เมตร70เซนติเมตรนะครับในขณะเดียวกันน้ำป่าจากเทือกเขาสันกาลาคีรียังคงไหลมาสมทบกับแม่น้ำสุไหงโกลกแม่น้ำบางนาราและสายบุรีอย่างต่อเนื่องซึ่งสถานการณ์ขณะนี้มีหมู่บ้านถูกน้ำท่วมไปแล้ว21ตำบล64หมู่บ้านประชาชนเดือดร้อนเกือบหมื่นครอบครัว ที่พัทลุงนะครับน้ำท่วมพื้นที่11อำเภอกระแสน้ำป่าที่เชี่ยวกรากสูงประมาณ80เซนติเมตรไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านที่เขาชัยสนกว่า200ครอบครัวชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงส่วนที่ตำบลนาโหนดปรางหมู่โคกชะงายชัยบุรีลำปำและตำบลพญาขันของอำเภอเมืองพัทลุงระดับน้ำท่วมสูงเฉลี่ยกว่า1เมตรชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 1,000 ครอบครัว และยังมีฝนกระจายทั่วพื้นที่ครับในขณะเดียวกันชาวบ้านริมฝั่งทะเลสาบสงขลาในอำเภอเมืองและอำเภอเกาะหมากกว่า 1,500 ครอบครัวขออภัยครับ 15,000 ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนต่อเนื่องมานานร่วมครึ่งเดือนเนื่องจากระดับน้ำท่วมในพื้นที่ทรงตัว นอกจากนี้ทางจังหวัดได้เตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่มเพิ่มความระมัดระวังตลอด 24 ชั่วโมงครับ